สวัสดีครับผมดรอุ๋งจากช่องเสวนาพาม่วนในห้องสารของ ดับเบิลยู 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 เสวนา for you donate วันนี้เป็นวันที่สองของการอบรมการขนส่งวัตถุอันตรายถนนหลักสูตรพิเศษแท้งนะครับก็ผู้เข้าอบรมจะอบรมสองวันวันนี้วันที่สองนะครับ วันแรกก็เป็นการอบรมพื้นฐานแล้วเราไปดูบรรยากาศกันครับเชิญครับผม เป็นไงครับตอบข้อไหนครับ การข้อนี้มันจะยากนิดนึงคือมันต้องไล่จากบนลงมาล่างกับล่างขึ้นไปหาบน คือ เอาต่อดูก็ไก่ครับวาล์วเปิดปิดด้านล่างมีวาล์วปิดสามตัวเรียงกันมันคือ B ครับ ใช่ไหมครับพอ B มีไหมนะข้างบนเนี่ยไม่มีใช่ไหมข้อนี้ผิด มาดูข้อสองวาล์วตัวบนไม่มีช่องทำความสะอาด วาล์วตัวบนไม่มีช่องความสะอาดก็คือ ไม่มีครับดี ข้อนี้ก็ผิด ข้อคอควายมีวาล์วแต่ไม่มีอุปกรณ์กับดักไฟ วาล์วไม่มีกับดักไฟคือ B นี่ข้อนี้ถูก อืมส่วนข้อสุดท้ายความเร็วที่ทดลองที่สี่บาร์อันนี้เป็น G ไม่ได้ผิดอยู่แล้ว ความยากคือมันต้อง ไล่ทีละอัน จะไล่จากบนลงมาล่างก็ไม่ผิดกติกา แต่ของอาจารย์ถนัดจะไล่จากล่างขึ้นไปเพราะมันต้องขึ้นโจทย์ ไล่โจทย์ใช่ไหมไม่มีก็ผิดไม่มีก็ผิดไม่มีก็ผิด จากโจทย์ที่ว่า เรามีแท้งเก่าอยู่แล้วเขาให้แท้งใหม่มา เราสามารถใช้แท้งใหม่ได้ไหม ได้ถ้าคุณสมบัติดีกว่า แล้วก็ตัวแรกรหัสตัวแรกต้องเหมือนกัน L ก็ต้อง L เหมือนกัน ดูตัวอย่างนะครับในในบอร์ดในในจอ เรามีแท้งที่ใช้อยู่ตอนนี้ แอล จี บี วี เขาให้ตัวใหม่มาเป็น แอล จี บี เอฟ เราใช้ได้ไหม เราก็มาดูแต่ละตัว L ต้อง L เหมือนกันก่อน G เหมือนกันความดันไม่รับความดัน B กับ B เหมือนกันอยู่ต่างกัน B กับ F อันเก่า B มีระบายแต่ไม่มีกับดักเปลวไฟ อันใหม่มีระบายและมีกับดักเปลวไฟด้วยดีกว่าเก่าใช้ได้ไหมครับใช้ได้เออ มาอีกตัว แอล จี บี วี อันเก่าอันใหม่ แอล ซี บี วี L ของเหลวต้องเหมือนกันก่อน อันเก่าไร้ความดัน G ความดันต่ำสุด อันใหม่ สี่บาร์ ความดันที่ สี่บาร์รับความดันได้ B เหมือนกัน V เหมือนกัน ดีกว่าเก่าตรงที่ถังรับความดันเพิ่มขึ้นได้ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ L สี่ B N มานี่อันใหม่ L เหมือนกัน ตัวใหม่ C อันเก่า G อันใหม่ดีกว่าแล้วความดันดีกว่าแล้ว B เหมือนกัน V กับ N อันนี้ V มีระบายแต่ไม่มีกับดักไฟ N ลิ้นนิรภัยไม่ปิดสีแน่นอาจติดตั้งลิ้นสุญญากาศ ดีกว่าไหมครับลิ้นนิรภัย ดีกว่าดีกว่าสองเด้งด้วยความดันก็ดีกว่าลิ้นก็ดีกว่าเปลี่ยนได้ อันต่อมา L G B V อันเก่าอันใหม่ L สิบ D H L เหมือนกัน อันใหม่รับความดันสิบบาร์ แล้วอันใหม่ช่องอยู่ด้านบน ไม่มีมองไม่มีช่องมองเห็นทำงานหน้าสาร แล้วก็ V กับ H S ปิดสนิทนั่น ดีกว่าสามตัวเลย ความดันก็ดีกว่า ช่องก็ปลอดภัยกว่า และสุดท้ายลิ้นปิดสนิทแน่นไม่มีรั่วไหล ข้อสอบอาจไม่อาจละเคยออกข้อสอบแบบนี้ เออ ดูอันช่องล่าง S G A N S คือของแข็ง G คือความดันต่ำสุด A ช่องอยู่ด้านล่างอุปกรณ์ปิดสองตัวเรียงกัน N มีลิ้นภัยไม่ปิดแน่นอาจติดตั้งลิ้นสุญญากาศ อันใหม่ S ต้องเหมือนกันก่อน G โอเคได้ A เหมือนกัน N กับ H ครับ N มีลิ้นนิรภัยไม่ปิดสนิทแน่นอาจติดตั้งลิ้นสุญญากาศ H ปิดสนิทแน่นอันใหม่ดีกว่าไม่รั่วไหล เออปลอดภัยกว่านะครับ S C A H คือตัวใหม่ S เหมือนกัน ตัวใหม่มีสี่บาร์ความดันได้มากขึ้น A เหมือนกัน H กับ N ไอ้นี่ดีกว่าสองตัวคือความดันกับลิ้นลิ้นลิ้นปิดสนิทแน่น อันใหม่ S สิบ A N S เหมือนกันก่อน อันใหม่ความดันที่สิบอันเก่าต่ำสุดเออ A เหมือนกัน N เหมือนกันอันนี้ดีที่ความดันมากกว่า S สิบ A H เอ่อมีความดันแล้วก็มีลิ้นที่ปิดสนิทแน่น เออลักษณะเป็นนี้เอาคราวนี้เรามาดูข้อสอบ ก็บรรยากาศในการอบรมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกำลังใจเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ